อันนี้บอกว่าเลยว่าไม่จริงค่ะ เพราะว่าอะไรใช่ไหมคะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะมีส่วนประกอบที่เป็นนิโคตินที่ทำให้เกิดการเสพติดได้เหมือนกันกับบุหรี่แบบมวนค่ะ นิโคตินนี่แหละเป็นตัวสารพิษเลยที่ทำให้เกิดโรคเรื้อรังตามมาอย่างเช่นโรคหลอดเลือดสมองหัวใจหอบหืด ถุงลมโป่งพองแบบนี้ค่ะซึ่งนิโคตินเนี่ยมีเท่าๆกันเลยทั้งในบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็บุหรี่มวน คนที่สูบบุหรี่มวนแล้วมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้ เปลี่ยนมาเป็นติดบุหรี่ไฟฟ้าแทน การเลิกบุหรี่มันมีหลายระดับเนาะว่าคนติดบุหรี่เนี่ยติดระดับไหนถ้าติดน้อยๆเนี่ยเราหักดิบเลิกเองได้เลยอยู่ที่ที่ใจเราเนาะว่าอยากจะเลิกแต่ถ้าเราติดในปริมาณที่เยอะแล้วเนี่ยเราอยากจะเลิกทันทีแบบนี้เนี่ยจะแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ หรือเภสัชกรนะคะเพื่อ ช่วยในการเลิกบุหรี่ค่ะ